ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือน ตุลาคมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะคุณจะมีเสน่ห์นะคะ หรือเป็น ที่รักใคร่ของคนรอบข้างนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะคะจะมี คนที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะหรือว่าเป็นใครก็ตามเนี่ยนะคะ เข้ามาอยากทำความรู้จักหรือว่าเข้ามาชอบมาจีบนะคะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมากๆด้วยเช่นกัน ชาวราศีตุลต้องบอกว่า จะมีตัวเลือกเข้ามานะคะเป็นช่วงที่จะมีตัวเลือก มีคนเข้ามาชอบมาจีบคุณด้วยเช่นกันแต่ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะยุ่งหรือไม่ยุ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เรื่องเงินต้องบอกว่าตอนนี้ดาวการเงินเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่ มีโอกาสที่จะมีรายได้จากต่างประเทศมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกล หรือ ท่านใดที่ในเรื่องของขั้นหรือตำแหน่งเนี่ยสามารถที่จะมีเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้น ในเรื่องของ ได้เงินจากการที่ได้ขั้นได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าทำผลงานต่างๆมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มได้เงินพิเศษเงินโบนัสอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นช่วงที่เนี่ย การเงินเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ มีความโชคดีทางการเงินนะคะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่าย หรือ มีโอกาสที่จะหยิบจับเงินก้อนมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีช่องทาง รายได้จากต่างประเทศมีหัวคิดในการสร้างเงินเกิดขึ้นสร้างช่องทาง ทางการเงินใหม่ๆเข้ามาเพิ่มแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะศึกษาพัฒนาหรือเป็นช่วงที่คุณจะบริหารจัดการในเรื่องการเงินเป็นอย่างดีมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะก็คือเป็นช่วงที่ คิดวางแผนทางการเงินนะคะหรือบริหารจัดการทางการเงิน เกิดขึ้นต่อมาในเรื่องเพื่อนเนี่ย มีโอกาสเจอเพื่อนเก่า เพื่อนที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เข้ามา ถามสารทุกข์สุขดิบกับคุณด้วยเช่นกัน รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่ได้เพื่อนใหม่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต่างสัญชาติกันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ถ้าในเรื่องของ บุตรบริวาร ช่วงนี้นะคะบุตรบริวารจะให้การช่วยเหลือดีท่านที่มีลูกมีหลานลูกหลานเชื่อฟังให้การช่วยเหลือดีนะคะหรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารก็ยังให้คุณนะคะส่วนลูกน้องบริวารท่านไหนที่ มีปัญหา หรือบอกยากไม่เชื่อฟัง เขาจะปรับตัวดีขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหากับลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารจะปรับตัวดีขึ้นหรือไม่เช่นนั้นเขาก็จะห่างหายจากคุณไป แล้วก็ดวงชะตาเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคดีความ มีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงที่มีโอกาสมีคดีความเกิดขึ้น หรือห้ามไม่ใครหยิบยืมเงินถ้าคุณ ให้ใครหยิบยืมเงินมีโอกาสไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้เม็ดเงินเยอะๆจำนวนมากเนี่ยให้ หยุดไว้ก่อนให้ศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมไว้ก่อนจึงจะดีนะคะอย่าลงทุนอะไรที่มันใหญ่ๆที่มันใช้เม็ดเงินเยอะๆส่วนในเรื่องคู่ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนมีขั้นมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะที่ดี นะคะ คือถ้าจะได้คบหาใครก็ต้องเป็นเพศตรงข้ามที่เป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งมีฐานะ นะคะหรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเข้ามาได้พูดคุยสำหรับคนโสด แล้วก็ต้องเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ย ในเรื่องความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคู่ในช่วงดังกล่าว เป็นช่วงที่ คุณกับคู่ จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นได้ด้วยนะคะในเรื่องของ คู่ ของคนรัก แล้วก็ ดวงเนี่ย ยังจะแปลอีกว่าคุณกับคู่มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้น มีการวางแผนที่จะไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันด้วยเช่นกัน ก็ความรักสำหรับคนมีคู่ก็ถือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ในมุมที่ดีใครที่ไม่ใช่คู่ก็มีโอกาสที่เจอคนใหม่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพนะคะเพราะว่า เป็นช่วงที่สุขภาพของคุณมีโอกาสมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนหรือโรคอะไรก็ตามที่เคยเป็นมันมีโอกาสที่จะ กลับมาเป็นอีกอย่างนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองไม่ดีนะคะหรือญาติผู้ใหญ่ ที่รู้จักเจ็บป่วยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเกิดขึ้นได้เช่น มีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับพ่อกับแม่เป็นต้นใครก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่อาวุโสกว่ามีขั้นมีตำแหน่งสูงกว่าคุณมีโอกาสมีปัญหากับเขา แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักเจ็บป่วย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณงามความดีอับแสงทำอะไรเหมือนไฟตกน้ำด้วยเช่นกันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดี ตัดสินใจอะไรมีโอกาสผิดพลาดคาดการผิดได้ด้วยเช่นกัน เรื่องงาน งานเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสในการทำงานมาก มีหัวคิดในการ create งานหรือว่าพัฒนางานอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นช่วงที่คุณจะยุ่งวุ่นวายไปกับงาน หรือช่วงหนึ่งจะมีความเหน็ดความเหนื่อยใจเกี่ยวกับงานเข้ามาด้วยเช่นกัน มีความเหน็ดเหนื่อยใจทางการงาน เบื่อหน่ายงาน อยากจะลาออกจากงาน หรือเหนื่อยใจกับคน นะคะ เหนื่อยใจกับงานไม่พอเหนื่อยใจกับคนด้วย เป็นช่วงที่เบื่องาน เซ็งกับงานมากๆ คิดที่จะอยากย้ายอยากเปลี่ยน ด้วยเช่นกัน แต่ต้องบอกว่าเรื่องงานเป็นช่วงที่คุณ จะรับภาระความรับผิดชอบที่มันเยอะขึ้นมากขึ้น หรือทำหลากหลายหน้าที่หลากหลายตำแหน่งมากขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของงานตรงนี้ ส่วนดวงชะตา ถ้าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคต่างๆ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเสี่ยงโชค นะคะ ยังไม่มีดวงในเรื่องของโชคลาภนะ ในช่วงดังกล่าว ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ชาวราศีตุลเนี่ย ถ้าซื้อหวยอะไรต่างๆเนี่ย ที่ชอบเสี่ยงโชคหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ยังไม่มีโชคนะ แล้วก็ให้ระวังของมีค่า ของที่แบบ เช่นเงินทองกระเป๋าสตางค์ต่างๆ มือถืออะไรต่างๆ มีโอกาสที่จะหลงคือไว้แล้วหลงลืมไว้อะไรเงี้ย หรือว่า ถูกลักขโมยได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระวังนะคะ ก็ดวงชะตาเนี่ยก็จะ โดยภาพรวมเนี่ยก็มีทั้งดี แล้วก็สิ่งที่ควรระวังส่วนสุขภาพ ก็ให้ระวัง สิ่งของสกปรกของไม่ดีของแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย สิ่งแปลกปลอมหมายถึงว่า อย่างในเรื่องของอาหารการกินสิ่งไหนที่ไม่เคยกินเมนูไหนที่ไม่เคยกินอย่าไปกิน นะคะ มันมีโอกาสที่จะแบบ ท้องเสียท้องร่วงเกิดขึ้นได้ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คดวงชะตาสามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์แบบ โหราศาสตร์ไทยเป็นรายบุคคลไป นะคะ ขอบคุณค่ะ